สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ Toyota นนทบุรีนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางโชว์รูมมากที่ส่งผมให้ลองมา Test Drive เจ้า Corolla Cross นะครับ เพราะว่าในงานจริงเนี่ย อย่างที่ได้รู้กันว่าผมไม่ได้ไปงานที่ทาง Toyota Thailand เขาจัด ซึ่งผมก็อยากไปนะครับ ถ้า Toyota อยากมาชวนผมก็มาชวนไปได้ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าใครกำลังหาข้อเสนอรถ Toyota เนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ที่ www.carnest.co.th เรามีตัวแทนขายของทางโชว์รูมนนท์เนี่ยรอให้บริการคุณอยู่ครับ เข้ามากรอกข้อมูลรถของคุณได้เลย แล้วก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับผม ส่วนวันนี้ มาดูกันดีกว่าฮะว่า Toyota Cross เนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าในมอเตอร์โชว์ ในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยที่ผมบอกไปก็คือ รถ Toyota TNGA ทุกคัน มันขับดีทุกคันเลยครับผม ตั้งแต่ CHR Camry และ Altis แต่จากที่ผมบอกไปเนี่ย รถ packaging เนี่ยเขาอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ภายในอาจจะในบางจุดอาจจะดูถูกไปบ้าง หรือว่าในบางจุดเนี่ย อาจจะดูไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรฮะ Corolla Cross คันนี้เนี่ย ต้องขับดีถึงจะตอบโจทย์ คือที่ผมเป็นห่วงเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ที่ผมเป็นห่วงเนี่ยเพราะว่า Toyota Cross ใช้เป็นช่วงล่าง torsion beam หลัง ผมก็ไม่รู้ว่า มันยังจะขับดีเหมือนช่วงล่างอิสระปีกนกอยู่ไหม แต่วันนี้เนี่ยคำถามพวกนั้นมันจะมีคำตอบแล้วครับผม ด้วยการลอง test drive เจ้า Corolla Cross คันนี้ ผมก็ขับ รถ crossover หรือรถในราคา 1 ล้านบาทต้นๆ มาหลายคันครับ ไม่ว่าจะเป็น CX-30 MG SS Honda HR-V คือในแต่ละคันเนี่ยผมรู้สึกว่า segment นี้มันจะมีปัญหาด้านขับขี่ของมันตลอด โดยเฉพาะ CX-30 เนี่ยครับที่ผมไม่ชอบช่วงล่างหลังจริงๆ ถ้าให้เรียงกันตามตรง MG SS เนี่ยเบรกก็ทำได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ HRV ช่วงล่างก็ผมก็ว่าไม่ใช่ช่วงล่างที่ดีอะครับผม ทีนี้ พอผมมาลองตัว Toyota Cross เนี่ย <laughs> ผมต้องบอกเลยว่าปัญหาที่ผมมีในด้านการขับขี่ของทุกคัน ผมไม่เจอในคันนี้เลยฮะ คือเอาเริ่มจากเรื่องพวงมาลัยก่อน คือเรื่องพวงมาลัยเนี่ยผมคิดว่า รถหลาย ๆ คันในสมัยเนี้ยครับเขาชอบจูนให้พวงมาลัยมันรู้สึกคอมพิวเตอร์มาก ๆ คือใช่ฮะมันขับง่าย มันเลี้ยงง่าย มันทำอะไรง่ายหมด แต่ว่ามันเสียความแม่นยำออกไป โดยเฉพาะใน MG SS เนี่ยก็จะมีอาการแบบนั้นใน Nissan Almera เนี่ยก็น่าจะเป็นโจทย์ที่หนักที่สุดเลยฮะเรื่องการทำพวงมาลัยให้มันคอมพิวเตอร์เกินไป ทีนี้เนี่ยใน Cross คันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเลยฮะ คือพวงมาลัยเขาแม่นยำได้โดยที่ยังเลี้ยงง่าย แล้วก็ขับไม่เหนื่อยด้วยครับผม และในส่วนที่ผมมองว่าสุดยอดอีกจุดหนึ่งเลยฮะคือเฉียบมากเลยครับ คือช่วงล่าง คือในวิดีโอมอเตอร์โชว์เนี่ยผมเคยบอกไปใช่ไหมฮะว่าเออต้องขอลองดูก่อน ขอกักความเห็นเกี่ยวกับตัว Torsion Beam ก่อน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอารมณ์ผมไปโดน CX 30 มาครับผม คือไปลอง CX 30 แล้วเนี่ยความรู้สึกที่ผมมีต่อ Torsion Beam ที่อยู่ใน Crossover เนี่ยผมรู้สึกว่า มุมมองมันไปทางแง่ลบเลยครับ แต่ว่า มาเจอ Toyota เนี่ยต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนใจอีกครั้งหนึ่งครับ คือผมไม่รู้ว่า เขาสามารถหรือว่ามันมีใครที่สามารถทำให้ช่วงล่าง Torsion Beam เนี่ยหรือช่วงล่างคันบิดเนี่ย ทำให้ทั้งเกาะถนน ได้ด้วยและยังนิ่มได้ด้วย body roll ก็ไม่สูง ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นช่วงล่างที่สุดของ หรือว่า top ที่สุดของ Torsion Beam ใน Crossover เลยครับ แล้วก็บอกถึงเรื่องเครื่องของ Toyota ครับ เป็นเครื่องไฮบริด 122 แรงม้า ซึ่งต้องเรียนตามตรงว่าอัตราเร่งเนี่ย ก็ไม่ใช่จุดเด่นมาตั้งแต่แรกแล้ว สถิติ0ถึง100 ก็อยู่ที่ประมาณ 10 วิต้นๆ ซึ่งผมมองว่ามันก็ ไม่ได้แย่ครับ เอาจริงๆแล้วถ้าขับในเมืองครับในต่างจังหวัดอาจจะต้องหาโอกาสแซงหน่อย แต่สุดท้ายแล้ว มันก็ต้องมาดูว่ามันตอบโจทย์เรื่องอะไร แต่ที่ตอบโจทย์แน่ๆเลยก็คือเรื่องประหยัดน้ำมันฮะ นี่คือผมขับ ชานเมืองแล้วกันฮะ มีเจอรถบ้าง แล้วก็มีโล่งๆบ้าง 21 โลลิตรนิดๆ เนี่ยฮะ ตอนนี้ถ้ามองตอนนี้เลยผมได้ 22 ขับแบบเฉยๆ คือมันต่างจากเคลมเขาเคลมอยู่ที่ 23.5 โลลิตร มันนิดเดียวเองฮะ ซึ่งมันหาได้ยากมากที่รถเนี่ย จะทำได้ใกล้เคียงกับที่เคลม แต่ว่าก็ต้องเตือนอย่างครับว่า เครื่องตัวนี้เนี่ยอาจจะมีอาการหอน ในจังหวะการเร่ง ถ้าเกิดดูให้ชัดเจนตอนที่เร่งใน Eco ใน Power Band ที่เป็น Eco ไปหาคำว่า Power เนี่ย ถ้ากดเข้าไปเลยเนี่ย มันก็จะมีอาการหอนนิดหน่อย
กระบะตัดหน้า
เบรกผมว่า เป็นเบรกที่ทำออกมาได้เป็นธรรมชาติ มาก ๆ เลยฮะใน เมื่อเทียบกับ segment นี้คือ เดี๋ยวนี้รถชอบอาจจะมีdead zone มี gap นิดนึง พอจิ้มเข้าไปนิดนึงค่อยเจอเบรกใช่ไหมครับ แต่เบรกนี้ ต้องว่าไงเดียน้ำหนักมัน linear แล้วมันหาเจอง่าย แล้วมันกะน้ำหนักง่าย แล้ว การกำหรือการหยุดเนี่ย ผมบอกเลยว่าคือมั่นใจมั่นใจมาก ต้องขอชมตรงนี้จริงๆ อาจจะฟังดูเหมือนอวยเกินไปหน่อย แต่ว่าผมไม่รู้จะหาคำพูดที่มันเหมาะสมยังไงฮะ ตรงนี้แหละถือว่าโอเค ทีนี้อาจจะมาในจุดที่ผมมองว่าอาจจะมีการกัก หรือว่าควบคุม ต้นทุน เกี่ยวกับตัว Cross เนี่ยครับ ก็คือเรื่องการ การเก็บเสียงใต้ท้องรถผมว่า ยังไม่ค่อยดีต้องเรียนตามตรงเสียงยางหอนมีเข้ามารบกวนระดับหนึ่งทั้งที่ยางตัวนี้เป็นยาง Michelin Primacy 4 ซึ่ง มัน ตอนที่ผมกับทีมงานกับบิวลงไปดูในใต้ซุ้มล้อมันไม่มีแผ่นซับเสียงเหมือนรถปกติทั่วไปแล้วก็ถ้าพูดตรงๆเลยก็คือผมก็เจอรถที่ไม่มีแผ่นซับเสียงข้างล่างแล้วมันออกอาการแบบนี้เนี่ยก็คืออีกคันนึงก็คือ Honda City ซึ่งผมว่ามันก็ถ้ามีมันคงช่วยได้ แล้วก็ อีกอย่างก็น่าจะเป็นนี่ฮะ Toyota Safety Sense ซึ่ง ใน Altis ได้เป็น 2.0 ทำงานจนถึง 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนถึง Stop and Go ครับผม แต่คันนี้เนี่ยตัว Adaptive Cruise จะตัดความเร็วที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งผมก็ อาจจะต้องมองเป็นเรื่องมันมองอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเรื่องควบคุมต้นทุนเลยครับ เพราะว่า Altis ออกมาก่อนแต่มีให้ แต่ว่าคันนี้เนี่ยออกมาทีหลังแต่ว่าลดสเปคมาให้ ก็ถ้าใคร มอง ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญก็อาจจะต้องไปดู Altis แทน แต่ว่าเรื่องเอาจริงๆเรื่องยางย้อนกลับไปหน่อยก็ผมว่ามันก็พอมันก็อยู่ได้ครับ แค่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากบอกว่าเขาทำได้ดีกว่านี้ หรือว่าปรับปรุงได้อีก แล้ว ที่ผม ยัง เขาเรียกอะไรยังไม่ลงรอยกับ Toyota สักทีนะครับ ก็คือเรื่อง การนำเสนอของ UI หรือหน้าจออะไรเงี้ยครับ คือหน้าจอตัวกลางเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่ามีการแก้ UI มาแล้ว แต่คุณภาพตัวแผงจอเนี่ย ผมว่ามันก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังไม่ค่อยไปตามนิ้วมือสักเท่าไหร่ ยังแอบมี delay มี lag บ้าง ส่วนสีก็ มันก็พอดูได้ครับ ถ้าให้ว่ากันตามตรง แต่ว่าที่พอดูไม่ได้เลยเนี่ย ก็คือเรื่องหน้าจอข้างหน้าผมที่ โอเค ผมยอมนะครับว่า บางคนก็ซื้อไปใช้งานก็ไม่ต้องให้มันสวยมาก แต่ว่าถ้าจะว่ากันเรื่องฟังก์ชัน ไอตัวเข็มสีขาว ที่กลืนกับ background สีฟ้าทำให้มันมองยากขึ้นเนี่ย ผมว่า เขาน่าจะมีวิธีการปรับปรุงให้ดีกว่านี้เหมือนในสเปคยุโรปที่เราเคยเห็นกันนะครับ ซึ่งมันจะไม่ขัดสายตา แต่ว่าถ้าจะเอาใช้งานเฉยๆ ก็ถือว่าไม่ต้องโดดหาเมนูมากมาย เพราะว่าหน้าจอเขาเนี่ยบอกแทบทุกอย่างในหน้าจอเดียว แล้วก็อาจจะเลื่อนหาเปลี่ยนค่าความสำคัญได้ นิดหน่อย แต่รวมๆแล้วมันไม่วุ่นวายครับ ไม่ต้องทะเลาะกับมันมากมายถึงแม้ว่าหน้าตามันจะไม่ค่อยสวย แล้วก็การที่มีกล้อง 360 องศาเนี่ย เราก็จำเป็นต้องแลกเซ็นเซอร์หลังออกไปนะครับ เพราะว่าทางโตโยต้าบอกว่ามีกล้องแล้วก็ไม่ต้องมีเซ็นเซอร์แล้วสำหรับรีวิวขับขี่ของวันนี้เนี่ย ก็ได้คำตอบกันแล้วครับว่า ช่วงล่างคานแข็งคานบิด หรือว่า torsion beam เนี่ยไม่เป็นปัญหา แถมยังจะเป็นจุดเด่นให้เจ้า Toyota Corolla Cross ด้วยฮะ ทีนี้ถ้าใครกำลังรอ full review แบบฉบับการใช้งานประจำวัน การใช้งานภายใน การเทียบออปชัน การเทียบราคาเนี่ย สามารถกด subscribe รอไว้ได้เลยครับ ผมกำลังพยายามขอรถจากทาง Toyota Motor Thailand อยู่ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Toyota นนทบุรีอีกครั้งนะครับ ที่ให้โอกาสผมมาทดสอบเจ้า Corolla Cross ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นรถใหม่เนี่ย สามารถเข้ามาดูโปรโมชั่นของ Toyota นนท์ได้ที่ www.carnest.co.th กรอกรายละเอียดเข้ามาแล้วก็จะมีตัวแทนขายเนี่ยกดติดต่อได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ